ค่ะดิฉันนางสาว Saranya Yenchit นะคะนักศึกษา เอ็ม อี รหัส ห้าสองหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม SolidWorks นะคะสร้างชิ้นงานชื่อว่า เบาะ จักรยานนะคะ เบาะนั่งจักรยาน ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้าง segment ขึ้นมาใหม่นะคะ ชนิด part ค่ะ จากนั้นเราก็ ไปที่ top top plane นะคะ แล้วก็ sketch นะคะ ใช้คำสั่ง center line นะคะ เขียน เส้น หลักขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง center line นะคะ วาด drawing นะคะ คือวาด แกนหลักนะคะ เพื่อที่เราจะทำคำสั่งต่อไปนะคะ แล้วเราก็เลือกไปที่ mid point นะคะ เพื่อจะทำให้มัน coincident กันนะคะ คือสัมผัสกันนั่นเอง ทั้งสามเส้นเลยค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension นะคะกำหนดขนาด อันนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะคะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะคะ และเส้นล่างสุดคือ ห้าสิบมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ ใช้คำสั่ง Smart Dimension อีกเช่นกันนะคะ กำหนดระยะห่างไปเรื่อยๆนะคะ เราใช้ คำสั่งนะคะ T เอกนะคะ point เพื่อที่จะ สร้างครึ่งวงกลมขึ้นมานะคะ เราใช้คำสั่ง spline นะคะ เพื่อจะวาด เส้นขอบ ให้มันเป็นโค้งนะคะ ตาม center line ที่เรา กำหนดขนาดไว้นะคะ คลิกขวานะคะ แล้วคลิกไปที่ end spline นะคะ มันก็จะหลุดออกจากคำสั่งนั้นนะคะ แล้วก็กด alternate ค้างนะคะ แล้วก็ลากมุมออกมานะคะ ให้ มันไม่โค้งมากค่ะ ให้มันกลับเป็น เส้นที่สวยงามนะคะ แล้วใช้คำสั่ง fix spline นะคะ ก่อนหน้านั้นเราต้องกด เลือกเส้นนะคะ เส้นล่างแล้วก็เส้น curve ของเราเนี่ย ให้เป็นส่วนเดียวกันนะคะ แล้วใช้คำสั่ง extrude นะคะ ให้มี ระยะขึ้นมา ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ใช้คำสั่ง draft นะคะ extrude นะคะ แล้วก็กดไปที่เมนูนะคะ เราจะกำหนดขนาดเองทั้งหมด ให้มี draft angle นะคะ คือ สิบห้า ดีกรีนะคะ แล้วก็ กำหนด neutral plane นะคะ ที่ด้านบน แล้วก็ face to draft นะคะ คือด้านขอบนะคะ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ คลิกถูกเลย หรือเราจะพรีวิวก่อนนะคะ กดไปที่รูปแว่นตานะคะ ก็จะเห็นงานของเรานะคะ ก็คลิกโอเคไป จากนั้นใช้คำสั่ง shelf นะคะ เพื่อจะทำให้ งานของเราเนี่ย ปลูก ตัดออกนะคะ หรือว่ากำหนด ผนังเชลฟ์ให้ มี diameter คือ ห้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ก็จะได้ตามรูปนี้นะคะ จากนั้นก็ fillet นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ให้มีรัศรัศมีความโค้งคือ สิบมิลห้ามิลลิสิบมิลลิเมตรค่ะ สิบมิลลิเมตรนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ ก็คลิกโอเคไป นั้นนะคะใช้คำสั่ง lift นะคะ ที่พื้นผิวด้านบน เอ่อ เราต้องสร้าง plane ขึ้นมาก่อนนะคะ โดยอ้างอิงกับแกน top plane นะคะ ให้มี ระยะนะคะ ห่างจาก top plane คือ ยี่สิบมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ สร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าสังเกตนะคะ มันจะอยู่ ใต้พื้นผิวนะคะ ของขอบอยู่นิดหน่อยนะคะ เมื่อได้ plane หนึ่งมานะคะ กด space bar แล้วก็ normal to นะคะ เพื่อจะให้สะดวกต่อการสเก็ตนะคะ แล้วก็ insert sketch ที่ plane หนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็ใช้คำสั่ง center line ก่อนนะคะ ง่ายต่อการวาดนะคะ วาดจากขอบด้านในถึงขอบด้านในนะคะ แล้วใช้คำสั่ง lift นะคะ ใช้คำสั่งลายวาดนะคะ ลาย lift นะคะ เพื่อจะทำ แกนขึ้นมาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ก็กดไปที่ ให้มีความหนาคือ สิบ นะคะ ให้เป็นแบบมิดนะคะ แบบตรงกลางนะคะ แล้วก็ normal to ให้ slope ของมันนะคะ คือ สิบห้า นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ มา insert sketch นะคะ ที่บริเวณผิวบนนะคะ หรือว่า plane ที่หนึ่งนั่นเอง จากนั้นนะคะก็ ใช้คำสั่ง insert sketch เข้าไปนะคะ แล้วก็วาด เป็นท่อนลายนะคะ อันนี้คือการวาด กะระยะวาดรูเจาะนะคะ รัศมี วงกลมนะคะ ก็คือ แปดทั้งหมดนะคะ ทั้งทั้งสี่รูปเลยนะคะ ใช้คำสั่ง Smart Dimension ในการกำหนดขนาดนะคะ ระยะห่างระหว่างสองรูด้านบนนะคะคือ ยี่สิบห้า นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้คำสั่ง list นะคะ อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้นะคะ ให้เลือกเป็น second size นะคะ ให้ความหนาเท่ากับ สอง มิลลิเมตร เลือกเป็น normal to sketch นะคะ แล้วก็คลิกโอเคเลย